สบายดีพี่น้องมาพบมาพ้อกับบ่าวมันสิเน่าหรือมันสิรอดครับบัดนี้ละเนาะสิได้กินหรือบ่ได้กินครับพี่น้องผักแป้นผักแป้นภาษาไทยเอิ้นกุยช่ายเนาะพี่น้องพาพี่น้องไปเบิ่งอันอันเมื่อวานนี่ปลูกอันต้นอันอะโวคาโดไว้ว่าว่านี่ปลูกไว้สองต้นเนาะขุดออกมาเนาะขุดออกมาจากอันข้างเฮือนน่ะสบายดีพี่น้องมาพบมาพ้อกับบ่าวแก้วคนโกสุริโยบันทามีแต่โกไปนาเงินสิใส่กะบ่มีพี่น้องเอ้ยทางช่อง Joykinju Channel เนาะพี่น้องพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมคลิปนี้อยู่มากดไลค์ถูกใจกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้บ่พลาดคลิปใหม่แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับบ่าวแก้วเด้อพี่น้องเนาะคลิปนี้สิพาพี่น้องเนาะมาเบิ่งเห็ดเนาะพี่น้องหลังจากที่ปลูกเห็ดไว้แล้วเนาะบ่ฮู้ว่าออกแล้วหรือบ่เนาะว่าเป็นจั่งใดบ่ฮู้บ่ได้มาเบิ่งหลายมื้อแล้วเดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่น้องเบิ่งเห็ดเนาะว่าเป็นแนวใดเน่ารอดหรือบ่รอดเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเบิ่งไปนำกันเนาะเอาเบิ่งไปนำกันพี่น้องมันสิเน่าหรือมันสิรอดครับบัดนี้ละเนาะสิได้กินหรือบ่ได้กินก็เบิ่งตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะมันสิเป็นแบบใดเนาะรอดบ่โอ้ย
คือมีหมด
บ่รอดพี่น้องร้อนอยู่เน่า
เอามันเน่าอะ
เออเน่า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 
มันเฮ็ดบ่ถูกวิธีติ
หึ
เลาเฮ็ดบ่ถูกวิธีแท้
เน่าเน่าเบิดเลย
เนาะ
โอ้ยบ่ได้กินซ้ำพี่น้องเอ้ยเน่าพู้นน่ะปลูกใหม่
อืม
เสื้อถุงเท่าใดล่ะเสื้อมัน
สิบห้าพันพู้น
ซื้อมาจักถุง
สอง แล้วยังอันหนึ่ง
โอ้ย
เบี้ยมันเน่าแบบ
เน่าเบิดเบิ่งทรงแล้วคือสิบ่ได้กินดอกพี่น้องเนาะเบิ่งเน่าเบิดโอ้เน่าพี่น้องเออมีอยู่อั่นห้าเอ้ยสี่กะตาเน่าเบิดเลยพี่น้องเน่าเบิดบ่ได้กินซ้ำเออบ่ได้กินซ้ำพี่น้องสงสัยคือสิปลูกใหม่แล้วล่ะเนาะสงสัยสิได้ปลูกใหม่แล้วพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งผักข้างบ้านกัน ผักข้างบ้านก็มีอั่นผักผักแป้นเนาะพี่น้องผักแป้นผักแป้นภาษาไทยเอิ้นกุยช่ายเนาะพี่น้องเนาะนี่เอิ้นผักแป้นอันนี้ก็ผักบัวเนาะผักบัวผักสวนครัวเนาะพี่น้องเนาะก็มีกกมะคุงอันนี้ออกดอกแล้วผักแป้นนี่เนาะผักแป้นแล้วมักมักมักพริกเนาะพี่น้องมักพริกภาษาลาวก็เอิ้นมักเผ็ดมักเผ็ดกับมักพริกก็คือสิอันเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยมักพริกก็มีเนาะดกมักพริกอยู่หลังๆดกแต่ว่าตัวอันที่อยู่อันทางอันข้างเรือนพู้นนั่นเบิดหมากแล้วพี่น้องเบิดหมากแล้วเบิดฤดูแล้วต้นมันเฒ่าแล้วนี่เนาะมีโหระพามีผักบัวผักแป้นหรือกุยช่ายเนาะพี่น้องเนาะแต่บ่มีกะเพราเนาะกะเพราบ่มีอันนี้บ่ฮู้ว่าเอิ้นผักหยังเนาะพี่น้องเนาะแต่กินกับอันป่นกับลาบนี่แซ่บเนาะเออดาวเรืองก็มีพี่น้องเนาะนี่แหละดอกอันหยังดอกดอกอันหอนไก่บ่นี่เนาะหลังจากเบิ่งอันหมากเผ็ดแล้วกับผักแล้วเนาะเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งอันอันเมื่อวานนี่ปลูกอันต้นอันอะโวคาโดไว้ว่าแต่บ่ฮู้ว่าสิรอดหรือบ่เนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะพี่น้องปากก็สิเป็นแตกๆจักหน่อยเดี๋ยวแล้วก็สิหันกล้องให้เบิ่งอุ้ยนี่นี่แหละพี่น้องเมื่อวานนี้ปลูกไว้สองต้นเนาะขุดออกมาเนาะขุดออกมาจากอันข้างเรือนนั่นแหละพอดีมันใกล้อันมันใกล้เสาเนาะพี่น้องใกล้ใกล้ปูนเนาะใกล้ปูนแล้วย้านมันแตกนะก็เลยย้ายออกมาอั่นปลูกทางนอกเนาะนี่ก็ต้นว่าสิเหี่ยวจักหน่อยเนาะบ่ฮู้สิรอดหรือบ่เนาะนี่นะเนาะมีต้นหนึ่งต้นหนึ่งปลูกอยู่นี่นี่แหละต้นนี้บ่เหี่ยวปานใดพี่น้องต้นนี้เป็นตารอดอยู่เนาะเป็นตารอดอยู่ต้นอะโวคาโดเนาะนี่แหละเออต้นส้มเสี้ยวเนาะอันนี้ก็เป็นสวนรอบบริเวณข้างเรือนเนาะรอบบริเวณข้างเรือนเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าเดี๋ยวบ่าวแก้วสิมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้แต่ส่ำนี้เนาะ มากดไลค์ถึกใจกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้บ่พลาดคลิปใหม่แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับบ่าวแก้วเด้อพี่น้องเนาะตอนนี้ช่องอ่าบ่าวแก้วเนาะช่อง Joykinju Channel เนาะตอนนี้กำลังมีผู้ติดตามอยู่ที่ร้อยกว่าๆเนาะพี่น้องร้อยแปดคนเนาะก็ขอบอกขอบใจสำหรับพี่น้องที่ติดตามและก็ให้กำลังใจกับบ่าวแก้วเสมอมาเนาะพี่น้องเนาะฮะสำหรับนี้ก็สบายดี